แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะพี่พี่ภูนะคะ สาชินีเบนิฟาค่ะ มาจากจังหวัดปัตตานีค่ะทำธุรกิจขายของค่ะ
อ่ามีความประทับใจยังไงกับคอร์ส NLP Master Class คะที่เรียนมา สอง วันนี้ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของ NLP เนี่ยก็ศึกษาจากหนังสือมาบ้างพอสมควรนะคะ แต่การศึกษาจากหนังสือเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนทานข้าวเราไม่อิ่มอะค่ะ มันเหมือนรู้แต่ว่ารู้ไม่จริงอะนะคะ แต่การเข้ามาในคลาสสองวันเนี้ยค่ะทำให้เรารู้เลยว่าจริง ๆ แล้ว NLP เนี่ยมันมันลึกซึ้งกว่าที่เราอ่านมาเยอะมาก พอมาได้ทำเวิร์กช็อปเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราเข้าใจคำว่า NLP มากขึ้น ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย NLP คือสิ่งที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันแล้วก็ทุกเรื่องอยู่แล้ว ถ้าหากเราเข้าใจจริง ๆ แล้วนำไปปฏิบัติได้จริงเนี่ยคิดว่าเราจะไม่มีความทุกข์อีกต่อไปเลยนะ ได้ขนาดนั้นเลยเราคิดว่าเราสามารถสร้างความสำเร็จให้เกิดกับตัวเองอย่างรวดเร็วด้วยค่ะ
เออขอบคุณมากค่ะ